สวัสดีครับอออหลังเกมวันนี้ขอประทานอภัยที่หายไปหลายวันนะครับ ทางผมเองนี่ก็ติดภารกิจเดินทางไปนู่นไปนี่นะครับ ทางพี่อิวนี่ก็ติดงานนะครับ ก็เอ่อไม่รู้จะขอโทษยังไงนะครับ แต่ว่ามันมันมันจำเป็นจริงๆเอ่อถ้าเลือกได้ก็อยากจะทำ YouTube เป็นหลักเลยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเอ่อช่วยกด Subscribe กดไลค์ให้พวกเราเยอะๆนะครับเผื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะได้ลาออกจากทุกสิ่งมาทำ
เออ
YouTube เป็นหลักสักทีนะ
เห็นด้วยกับสิ่งที่โอมาพูดครับ ผมอยากลาออกจากทุกสิ่งแล้วมาทำงานมันเต็มที่นะครับ เออ ช่วย subscribe เราเถอะครับ
นะครับโอเคแต่ในวันที่สิ่งนั้นยังไม่เป็นจริงก็ฝันกันต่อไปนะครับ
เออ
มาพูดถึงเกมเรอัลมาดริดกับอัลเบซัลบวกนะครับมาดริดนี่ถล่มไปใช้คำว่าถล่มได้หรือเปล่า ด้วยฟอร์มก็น่าจะใช้ได้นะครับสามประตูต่อศูนย์ทำให้มาดริดเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของทัวร์นาเมนต์สโมสรโลกในอันดับหนึ่งโอเค คราวนี้ก่อนจะพูดถึงตารางการแข่งขันแล้วก็ความน่าจะเป็นของคู่อื่นๆในรอบ สิบหก ทีมนะครับ เดี๋ยวเราพูดถึงเกมมาดริดเกมนี้กันนิดหนึ่งนะครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่อิวรูปเกมความรู้สึกความประทับใจ
โอ้ประทับใจมากครับ การที่ตัดความเป็นศักยภาพผู้เล่นทิ้งแล้วเอาระบบมารองรับเนี่ย
อืม
มันดีขึ้นมันดีกว่าเดิมจริงๆว่ะอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ผมเชื่อในระบบอยู่แล้วตัวผมมาเป็นคนที่เชื่อในในระบบมากกว่าความเป็น individual อยู่แล้วไง อืม แต่อันนี้คือน่าจะไปทำให้จากอันนี้คือที่สิ่งที่ผมประมวลอะมาจากแฟนคอมเมนต์ของแฟนมาดริดนะ จากต่างประเทศอะเขาก็มองว่าการมีระบบอะมันลองมันดีมันทำได้ดีกว่าการที่ ดึงศักยภาพผู้เล่นคนใดคนหนึ่งของทีมออกมาสูงสุดแค่คนเดียวหรือสองคนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
การมีระบบรองรับมันดีกว่า เห็นได้ชัดในเกมล่าสุด อืม
อืมอืม
อืม
นะครับ แล้วมองว่าอะไรเป็นสิ่งที่เกมนัดนั้นมาดริดทำได้ดีเป็นพิเศษไหม
นัดนั้นทำได้ดีอ่าผมว่าแบบที่เราเคยคุยกันคลิปสองคลิปของเรอัลมาดริดในยุคชาบีอลอนโซเนาะ ก็สองเกมก่อนหน้าจนมาถึงเกมนี้ก็คือการ การเล่นเป็นทีมมากขึ้น แม้กระทั่งวีนี่อ่ะมีในสามนัดอ่ะเกมเนี้ยวีนี่มี passion กับเกมแล้วก็โฟกัสทีม มากที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วแผนในเกมล่าสุดเนี่ย เป็นแผนที่ผมรีวิว ถ้าใครดูกับดูคลิปเก่าๆนะ แผนที่ผมคาดการณ์ว่าเป็นอะไรอ่ะสาม สามอะไรอ่ะสามสามสี่หนึ่งสองอ่ะ จูจะอยู่สูงกว่าเพื่อนนิดนึงอะไรเงี้ยสลับกันมาอยู่อ่ะสลับกันมาอยู่นะสลับผมนะ ไม่ว่าจะกือแลหรือวาเวเด้อ่ะแต่จะสลับตัวมีตัวหนึ่งอ่ะมาอยู่ ตรงนั้น อืมสามสามสี่หนึ่งสองเป็นแผนนี้ใช้หน้าสองจริงด้วยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเออมันยังไม่ได้ลงล็อกขนาดนั้นหรอกมันยังไม่ มันยังไม่ได้ฟิตอ่ะแต่ สิ่งที่เห็นแล้วมันไปด้วยกันอ่ะ ก็เออเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับ มีระบบบางอย่าง การเอื้อกันในทีมนะครับ เห็นเพื่อน เห็นให้เห็นให้จังหวะฟุตบอลเร็วขึ้น tempo เร็วขึ้น การเปลี่ยน ฟาก การเปลี่ยนฟากบ่อยขึ้นนะครับ จริงๆการเปลี่ยนฟากบ่อยขึ้นมันอาจจะเป็นเพราะการด้วยการมาของเทรนด้วยแหละ อืม แต่มันก็มีระบบบางอย่างที่ทำให้บอลมัน มันพอบอลมันเร็วขึ้นอ่ะ การตั้งโซนก็จะ ก็ต้องเร็วตามอ่ะ ถ้าเขาไม่เร็วตามเราเขาก็จะโซนแตกง่ายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ทันผู้เล่นเราอะไรอย่างเงี้ย อืม อันนี้คือสิ่งดี อันนี้ข้อดีที่เห็นในเกมกับ เอฟ ซี ซัลซ์บวร์ก นะครับ อืม
อืม ผมผมเห็นว่ามันด้วยพอเล่นหลังสามอ่ะ
อืม
มันทำให้พอเกมพอบอลมันเป็นบอลบุกอ่ะมันดูเหมือนว่า ทีมมันจะดันสูงกว่าปกติโดยระบบเองอยู่แล้วไง
อืม อืมใช่ใช่
อืมมันก็เลยดูดูเขาเรียกว่าอะไรดูมีความ aggressive มากขึ้นเวลาเล่นเกมบุกอ่ะ
อืม
เออ
อืม
แต่ว่าพอตอนแรกอ่ะก็เห็นแล้วว่าเออเล่นหลังสามใช่ไหมอยากผมว่าอยากดูตอนที่มันจะต้องจะต้องผลัดมาเป็นเกมรับอะมันจะทำยังไงเออมันก็ทำได้ของมันเว้ยนะครับก็แปลว่าจริงๆก็ซ้อมกันมาสักพักแล้วแต่ว่าใน
อืม อืม
สองเกมที่ผ่านมาอาจจะยังไม่ได้เลือกใช้แบบ Official ใช่ไหมมาลองใช้เกมนี้แต่ว่าดูแล้วก็ดูดูดูก็คิดว่าอลองโซน่าจะให้ซ้อมตั้งแต่แกแกแกย้ายมาเลยล่ะ
อืม คือไอ้แผนหลังสามเนี่ย จริงๆ เวลารับมันผู้เล่นมันก็จะดูเยอะ เวลารุกผู้เล่นมันก็จะดูเยอะเวลารับมันจะกลายเป็น
อืม
เจ็ดไอ้แปดตัวใช่ไหมครับ
อืม
เออ กลายเป็นหลังห้าแล้วกองกลางสามตัว เหลือแค่ตัวรุกสองตัว เวลารุกก็เหลือแค่เซนเตอร์สามตัวที่เหลือก็ทำเกมรุกหมด
อืม
ก็กลายเป็นเกมรุกเจ็ดตัวใช่ไหมครับ การขึ้นเกมเจ็ดตัว แต่ข้อเสียของมันคือการใช้แรงเยอะ ที่มากกว่าหลังสี่ปกติ อืมเขาก็ต้องถ่ายเทผู้เล่นทั้งรุกและรับ
อืม
ให้มันสอดคล้อง
อืม
กันจริงๆ ถ้ามันถ่ายเทผู้เล่นไม่ดี มันก็จะเกิดช่องว่างระหว่างผู้เล่นที่ค่อนข้างสูง นะครับ มันจะมีเกิดช่องว่างที่มากกว่าปกติของหลังสี่ที่มันซ้อนกันลงตัวกว่า โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้แรงมากกว่า
อืม
หลังสามมันใช้แรงมากกว่า แต่ด้วยเทรนด์ฟุตบอลสมัยใหม่ผู้เล่นมันก็ ไอแรงแรงมันมาหมายถึงว่าเขา train เรื่องนี้เป็นหลักด้วยพละกำลังเลยแต่โชคดีของเกมล่าสุด ที่ทำให้แผนนี้มัน กล้าใช้เพราะผมรู้สึกว่าการไปเตะที่โน่นมันเรื่องอุณหภูมิเนาะวันนั้นฝนตกไม่พอนะครับ เจอทีมจากยุโรปเหมือนกัน เรื่องแรงก็เลยรู้สึกไม่เป็นปัญหาก็เลยลองไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเอออากาศเย็น
อืม อืม อืม
เออเจอยุโรปเหมือนกันไม่ได้เจอทีมจากเอเชียที่อากาศร้อนหรือเจอทีมจากอเมริกาใต้ที่อากาศเขาชินกับอากาศที่ร้อนกว่ายุโรปอะไรเงี้ยอุ่นกว่ายุโรปมันเออก็อาจจะเป็น
อืม อืมอืม
ช่องทางในการทดลองไปเลยอะไรเงี้ย
อืมอืมเออถามหน่อยคิดว่าไอ้แผนอันนี้ของอลองโซเนี่ยมันช่วยดึงศักยภาพวีนี่ไหมหรือว่ามันก็ไม่ได้ดึงเพราะว่าวีนี่ก็เล่นดีอยู่แล้วแต่ผมว่ามันเห็นความแตกต่างนะเพราะว่าพอเล่นแบบเนี้ยเราจะเห็นบทบาทของวีนี่ในตรงกลางมากขึ้น
อืม
มากกว่าแต่ถ้าแต่ก่อนก็จะต้องเห็นบทบาทในริมเส้นมากกว่า
คือจริงๆอ่ะสำหรับผมนะมัน อะไรเขาเรียกว่าไงเนี่ยมันไม่ได้ดึงศักยภาพวีนี่เว้ย มัน
อืม
เป็นปัจจัยอื่นมากกว่าที่ ซัลบวกมันต้องชนะ พอมันเล่นไปเล่นมามันดูผลอีกคู่หนึ่งอัลฮิลาลมันนำแล้วมันต้องเปิดเกมอ่ะ แล้วพอ
อืม
อ่า แล้วพอมันเป็นหน้าคู่ใช่ไหมครับ คือหน้าคู่มันจะอยู่ มันจะสอดระหว่างคู่เซนเตอร์สองตัว มันจะอยู่ช่องว่างระหว่างเซนเตอร์กับแบ็กสองตัวเงี้ย
อืม
ถ้ามีกองกลางตัวหนึ่งเข้ามาสอดอ่ะ มันจะแบบว่า มันจะลงล็อกพอดีอะไรเงี้ย มันสลับกันมาได้กองกลางอีกตัวหนึ่งมันจะกลายเป็นสามหรือสองตัว มันจะอยู่ระหว่างคู่เซนเตอร์พอดีอ่ะ เออวีนี่มัน ก็สลับผมอะมัน nerf มัน nerf ความเป็น individual ของวีนี่ไปนะ แต่มันสอด
อืม
มันมีระบบบางอย่างที่ทำให้วีนี่มี space ตรงกลางเล่นมากขึ้น ปกติการเล่นตรงกลางอ่ะมันเป็นอะไรที่ คุณเก่งให้ตาย ถ้าคุณไม่เก่งจริง คุณก็ไม่สามารถเอาชนะได้ เพราะว่าคุณจะเจอผู้เล่นที่มัน ก็เรียกว่าลุมหลายด้านมากกว่า การที่เล่นริมเส้น ริมเส้นมันก็จะมีพื้นมีตัวมาประกบ เออไอ้ที่อย่างน้อยที่สุด อย่างมากที่สุด ตัวต่อตัว เต็มที่ก็มีปีกลงมาซ้อนอ่ะ แค่นั้นอ่ะ คุณอาจจะเจอสถานการณ์ที่แค่สองหนึ่งมากกว่า แต่พอถ้าคุณมาอยู่ตรงกลางมันอาจจะเจอสามหนึ่งบ้าง เจอสี่หนึ่งได้อะไรเงี้ย แต่ด้วยระบบอ่ะมันทำให้ วีนี่มันแต่ วีนี่มัน ยังไงดีวะ มันมี space บางอย่างให้พอได้เล่นได้ พอหายใจหายคอได้ในการแก้ด้วยทักษะที่วีนี่มีแล้วกัน แต่วีนี่ไม่สามารถเล่นแบบเดิมที่คาร์โลแอนเชลติเคยมอบหมาย mission ให้อ่ะว่าสิ่งเนี้ยคุณต้องทำอ่ะมันไม่ใช่มันมันคนละ
อืม
mission กันเลยกับยุคของ ชาบีอลอนโซอ่ะอืมมันคนละ mission กันอ่ะอืม
อืม อืมอืม อืม
มันก็ ผมผมว่ามัน nerf มัน nerf skill ของวีนี่แต่มันไปเพิ่มบางสิ่งบางอย่างของความเป็นทีม
อืม
อืม
อืมอืม อืมอืม แล้วแล้วมีอะไรที่รู้สึกว่าทำยังได้ไม่ดีไหมในเกมนัดนั้นนี่พูดเผื่อยูเว่เลยด้วย
เอา คือเอาเข้าจริงนะหมายถึงไม่รู้แฟน แฟนมาดริดมองเห็นเหมือนผมไหมไหมนะว่าสิ่งที่ ผมมองว่าพอมาเป็นหลังสามอ่ะ แล้วแรงเราไปไม่ถึงอ่ะ ถ้าดูตลอดเกมมันจะเห็นผมดูแล้วผมหงุดหงิดเว้ยแบบว่าเออใครจะรู้สึกว่าดีดีดีก็แล้วแต่คนนะแต่ผมดูแล้วหงุดหงิดตรงที่สมมติบอลมันไปริมเส้นแล้วอ่ะ หรือบอลมันไปตรงไหนอ่ะ เพื่อนไปรองรับ คือ มันไม่ได้เหมือนมันไม่ได้เหมือนปารีสอะตรงที่ปารีสแม่งวนผู้เล่นอะแล้วมาถ่ายเทบอลกันแบบว่า
อืมอืม
สับเปลี่ยนกันดีดีมากๆใช่ไหมครับมาดริดมันคือ
อืม
เอ่อการวนผู้เล่นมันน้อยอยู่ มันจะมารักษา
อืม
position ตัวเองมากกว่าของทาง อาเปเช แล้วมันกว้างอ่ะคือเขาเข้าใจ
อืม
concept ของอลอนโซนะเขาพยายามทำบอลให้กว้างผู้เล่นยืนกว้างมากพอปัญหาของการผู้เล่นยืนกว้างก็คือ การปฏิปต่อบอลเว้ย สมมติว่า ไอ้ที่นี่อยู่มุมฝั่งเนี้ยมุมฝั่งขวา มีผู้เล่นมารุมสองอ่ะคุณต้องออกบอลมาตรงกลางให้ได้ แล้วเรามีระยะห่างอ่ะมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะถ้าผู้เล่นไม่มีทักษะในการแบบแตะหนึ่งจังหวะหรือออกเลยหรือออกได้เลยในทันทีทันใดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันมีข้อเสียอย่างนั้นอยู่อ่ะการที่เชื่อมต่อจากเพื่อนอ่ะมันห่างกันอยู่ มันมันมีช่องว่างและห่างกันมากอ่ะต่างจากปารีสอ่ะมันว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 นแล้วแล้วช่องว่างในการให้บอลมันแคบกว่า ในการแก้เออมาดริดมันห่างกว่านะมาดริดมันห่างกว่ากันระดับหนึ่งเลยอะไรเงี้ยแล้วข้อเสียตรงเนี้ยมันจะทำให้ถ้ามันเจอทีมที่
อืม อืม
press เป็นระบบกว่าเนี้ยตายผมพูดเลยว่าตายยังไงก็ตาย ถ้ายังแก้ตรงนี้ไม่ได้คือมันยังอ่ะก็เข้าใจได้ตรงที่เอาเป็นเกมแรกที่รองหลังสามแล้วก็ยืนใน
อืม
position ที่มันกว้างอ่ะอืม มันกว้างแล้วก็ซัลซ์บวร์กก็ยังสเปะสปะกับการไล่ pressing อ่ะ มันเลยทำให้เกมนี้มันออกมาดูดีเว้ยแต่ถ้าดูในสิ่งที่มาดริดยืนอ่ะมัน
อืม อืม
ในระยะยาวตายผมสำหรับผมนะในระยะยาวถ้ายังแก้การที่แบบว่าการเชื่อมร้อยกันของของตรงกลางที่กลับไปเชื่อมร้อยกันของ ระหว่างกองหน้ากับริมเส้นอ่ะที่เป็นทั้งฟานกาเซียกับเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนอ่ะ
อืม
ถ้ายังแบบถ้ามันยังสอดรับกันไม่ดีอ่ะก็จะตาย ตายครับมันอาจจะเหมือนตกมาเหมือนเกมที่
อืม
อินเตอร์แพ้ปารีส ห้าหนึ่ง ก็ได้เอ้ใช่ป่ะ ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
ศูนย์ ห้าศูนย์ เอออาจจะกลายเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยอันนี้คือข้อเสียของมันอยู่ที่ผมเห็นก็คือช่องว่างระหว่างตัวผู้เล่นในการให้บอลกันอ่ะมันห่าง
อืม
ระดับหนึ่งเลยนะห่างกันระดับหนึ่งเลยนะเออ
อืม อืมอืม
มันแล้วแต่โค้ชว่ะมันมันขึ้นเอาจริงๆมันก็ขึ้นอยู่ว่า concept แต่ผมรู้สึกว่า พอพอเราขึ้นเกมไปแบบนั้นอะมาดริดไม่ได้ขึ้นเกม direct แต่ประตูที่ได้ทั้งทั้งสามลูกส่วนใหญ่มันมาจาก direct ใช่ไหม อ่าทั้งสามลูกมาจาก
อืม
direct อืมแต่การลำเลียงบอลอย่างอื่นที่แบบเรา set play ไปจริงๆจังๆเพื่อจะเอาที่ไม่ใช่เกมเคาน์เตอร์อะ ไม่ประสบความสำเร็จเลยนะเอาเข้าจริงแล้วในเกมล่าสุดอะไม่ประสบความสำเร็จเลยแล้ว อ่า พอการลำเลียงบอลของผู้เล่นที่มันห่างกันเกินอ่ะถ้าไปเจอทีมที่มันเข้มงวดอ่ะแล้วคุณคุณกำลังเซตเกมรุกขึ้นไปแล้วคุณโดนตัดได้กลางสนามอ่ะคุณกลายคุณต้องมาเล่นเกมรับในทันทีทันทีทันใดอ่ะ
อืม
แล้วผู้เล่นเราเสีย position อ่ะแล้วเหลือเกมรับแค่สามตัวนะเว้ย ที่เป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟอ่ะ อืมอันนี้คือข้อเสียนี่ข้อข้อควรระวังสำหรับผมนะ
อืม
มันจะเป็นแบบอินเตอร์ตรงที่
อืม
อินเตอร์เนี่ยไม่ใช่มีข้ออย่างอินเตอร์ล่าสุด ที่ถ้าดูเอออินเตอร์ตัวอย่างมันไม่ได้มีกลางรับธรรมชาติมาอยู่ในกลางสามตรงนั้นใช่ไหมแล้วมาดริดเซตเนี่ยก็ไม่ได้แบบไอ้กลางสามตัวก็ไม่ได้มีกลางธรรมชาติมันเอากลางรับอะไปเล่นยืนเซนเตอร์อย่างชัวอาเมเน่ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยเออมันถอยไปอย่างเงี้ย
อืม อืม
เออ
อืม
มันมีแค่วอลเบเด้ที่เป็นแบบ box to box ธรรมชาติ ขนาดนั้นอะเออจูดก็พอมีความเป็น
อืม
box to box อยู่ไอ้ข้อเสียตรงเนี้ยเออข้อควรระวัง
อืม
ผมคิดว่ามาปรับทีมเวิร์กกันนิดหน่อยก็อาจจะเริ่มลงตัวมากขึ้นเรื่อยๆต้องให้เกมและให้เกมกับผู้เล่นและความเข้าใจกับระบบมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม อืม
อืมอันนี้คือข้อเสียที่ผมเห็นนะ
อืมครับ ผมคิดว่าเดี๋ยวก็ระบบของอลองโซก็จะค่อยๆถูกทดสอบไปเรื่อยๆแหละถูกทดสอบโดยซัลบวกมาก็อย่างอย่างว่าไม่ใช่ว่าเขาเป็นทีมที่ไม่ดีนะแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไร
อืม
การผ่านซัลบวกมาได้มันก็ยังไม่ใช่การประทับตาใดๆใช่ไหมเพราะนั้นเนี่ยเกมเกมเกมนัดหน้าเนี่ยเล่นกับเอ่อยูเว่เนี่ยก็อาจจะอาจจะได้เห็นมากขึ้นนะครับโอเคพูดแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูรอบสิบหกทีมสุดท้ายกันนะครับเรอัลมาดริดเนี่ยจะไปเตะกับยูเวนตุสในคืนวันอังเอ่อคือวันอังคารนะครับต่อเช้าวันพุธนะครับโอเคเดี๋ยวมาดู
เออเออ
ทีละคู่ดีกว่านะครับครั้งสุดท้ายที่ผมกับพี่อิวเอ่อเปิดสำนักวิเคราะห์ทายประเมินกันไปเนี่ยโอ้โห เรียกว่า สำเร็จ กว่าที่คิดไว้อยู่พอสมควรนะครับแต่ว่าผิดอย่างเดียวคือผิดผิดว่าทีมที่ว่าทายเป็นแชมป์เนี่ยแม่งตกรอบแรกเลยแอตเลติโกมาดริดไอสัตว์
ตกรอบแรก เออ จริงจริงเฮียผมเห็นแล้วโอ้แอดแม่งไปไวเลยจ้ะ
แม่งใครจะคิดว่ามันแบบ ใครจะคิดว่ามันแบบ กากขนาดนั้นแต่ว่าโอเคส่วนหนึ่งก็เพราะว่าโบตาโฟโก้แม่งเล่นดีมากนะครับโอเคมันเนี่ยเรามาพูดถึงเอ่อ
อืม
เกมแต่ละนัด ของรอบนี้กันเลยดีกว่าขอสงวนการวิเคราะห์แบบยืดยาวนะครับใช้เซนส์แบบเดาผลอย่างเดียวนะครับพาเมรัสกับ
อ่า
โบตาโฟโก้นะครับณเวลาที่พวกเราอัดกันอยู่ตอนนี้มันคือสามทุ่มครึ่งของวันเสาร์นะครับทุกท่านเนี่ยได้ดูคลิปในวันอาทิตย์นะครับเพราะเนี่ยจริงๆอีกประมาณสองชั่วโมงเนี่ยโบตาโฟโก้ก็จะเตะแล้วนะครับนี่เป็นคู่แรกของรอบสิบหกทีมพี่อิวคิดว่ายังไงคู่นี้ผมคิดว่าสูสีมากแต่ว่าให้ไปทางโบตาโฟโก้เพราะว่าความมั่นใจผ่านทั้งแอตเลติโกมาดริดผ่านทั้งปารีสแซงต์แชร์กแมงใช่ไหมเพราะงั้นเนี่ย
อืม
ผมว่าโบตาโฟโก้แม่งมาถ้า ผมไม่คิดว่าต้องต่อเวลาหรอกผมคิดว่า โบตาโฟโก้น่าจะชนะได้ประมาณ สองหนึ่ง
คือมันก็เก่งทั้งคู่นะโบฟาโบไอโบตาโฟโก้มันแชมป์ล่าสุดปะถ้าผมจะไม่ผิดนะแชมป์โคปาลิเบอร์ตาโดเรสปีล่าสุด น่าจะเป็นโบโบตาโฟโก้ ไม่มั่นใจนะ ใช่ปะ
อืม ไม่ใช่เอ่อฟลาเมงโก้เป็นแชมป์
ฟาเมโก้ล่าสุดใช่ไหมอ๋อผิดแต่ถ้างั้นคุณให้โบตาโฟโก้ใช่ไหม
อืม
ผมขอสวน
อืม
ผมเชื่อมั่นในเอสเตวาวิลเลียม ปีกขวาของพาเมรัส ที่เป็นอนาคตที่จะเป็นนักเตะเชลซีเนี่ยตัวเนี้ยเออ
อืม อ่ะ
ไม่ใช่เพราะผมรู้จักมันหรืออะไรนะ
จดจดจดเลยนะครับ
<laughs> ผมให้ ไม่รู้อ่ะอันนี้คือเซนส์ล้วนๆเลย คือเรารู้สึกว่าถ้าดูบอลหน่อยคนก็มองว่าเออโบตาโฟโก้น่าจะดีกว่า แหละ น่าจะไปได้แต่เซนส์แม่ง
อ่า
สัญชาตญาณอะไรไม่รู้อ่ะเข้าสิงว่ะแล้วมันบอกว่า พามารัดมาพามารัดมาพามารัดมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่าโอเค
เอ อมันเป็นความรู้สึกแบบนั้นจริงๆ
ทายมาอ่าขอขอสกอร์หน่อย
ไม่มี ผมให้พาเมรัสชนะสองหนึ่ง ชนะโบตาโฟโก้สองหนึ่ง
โอเคนะครับอ่ะ เดี๋ยวผมจดแล้วผมขึ้นสรุปไปให้นะครับผมอยากรู้เหมือนกันผมกับพี่อิวใครจะ ใครจะทายถูกมากกว่ากันนะครับ
<laughs> แม่นกว่ากัน อืม
แฟนๆในแฟนๆบอลทุกคนในช่องเราผ่านเข้ามาเนี่ย กดทายสกอร์ร่วมกับพวกเราได้นะครับหรือว่าเลือกยืนข้างผมหรือว่าพี่อิวก็ได้นะครับมาคู่ต่อไป
<laughs>
คู่ต่อไปเอ่อคู่ต่อไปเดี๋ยวเตะคืนวันอาทิตย์นะครับตีสามนะครับเบนฟิก้าเจอเชลซี เอ่อเบนฟิก้าเนี่ยเข้ามาในฐานะจ่าฝูงนะเชลซีเนี่ย ไปเสียท่า
ให้กับให้
เอ่อนิดหนึ่งให้กับเอ่อ
ให้กับโบตาโฟโก้
ให้กับให้กับฟลาเมงโก
พาเมเออฟลาเมงโกเออใช่ใช่ใช่แพ้
นัดที่ นัดที่นิโคลัสแจ็กสันโดนใบแดงอ่ะ
เออเออเออแพ้สามหนึ่งป่ะ
ใช่ใช่ใช่
จำไม่ได้เลย
ส่วนใช่ใช่สามหนึ่งใช่ส่วนเบนฟิก้าเนี่ยเอาชนะบาเยิร์นมิวนิกมานะครับเอ่อคู่นี้เนี่ยสูสี
เออ
แน่นอนแต่ว่าผมว่าเบนฟิก้าเนี่ยบอลแข็งกว่าบอลเชลซี
ดูสี่
เชลซีแบบเจอไหมเชลซีโดนท้าทายโดยบอลแข็งๆแบบโฟตาโฟไอ ไฟเมงโก้เนี่ยคือจริงๆอ่ะเชลซีผมคิดว่ามันไม่ได้แพ้เพราะลูกใบแดงของแจ็คสันนะทรงมันแบบว่ามันมันเหมือนมันพร้อมจะแพ้อยู่แล้วอ่ะเออนะครับเพราะงั้นเนี่ยเอ่อผมมองไปทางเบนฟิก้านะผมว่าเบนฟิก้าน่าจะเอ่อสองหนึ่งหรือไม่ก็หนึ่งศูนย์อะไรทำนองเนี้ยอืม
อืม เออ คือ ไอ ที่เชลซีแพ้สามหนึ่งใช่ไหมครับ ผมไปตามช่องเชลซีนะผมไปตามฟังนะแล้วไปตามดูนิดหน่อย
อืม อืม
เชลซีแม่งเสือกลองระบบในเกมนั้นอะ เกมนัดเจอทีมเล็กกว่าแม่งไม่ลองระบบไปเจอทีเกมนั้นแม่งเสือกลองระบบ
อืม
แล้วก็ขึ้นเกมไม่ได้แล้วตัวเองก็แพ้ไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ผมก็ยังเชื่อมั่นให้ให้ในกับ
อืม
กองไม่ถึงผมคิดว่าแนวรับของ เบนฟิก้าแน่นกว่าแต่แค่แนวรุกมันจะ
อืม
มันจะเออมันจะจบได้ไหมอะไรเงี้ยผมให้เบนฟิก้าชนะสองหนึ่งเหมือนโอมา
โอเค ได้สมานฉันท์คู่นี้เอ่อ
อืม สมัยคู่นี้สมานฉันท์
โอ้คลิปเริ่มยาวนะครับเดี๋ยวเราจะขออนุญาตไปเร็วๆเอ่อโอ้นี่คู่เอกเอ่อปารีสแซงต์แชร์แมงกับอินเตอร์ไมอามี่ครับผมไม่ต้อง ไม่ต้องวิเคราะห์เลยอินเตอร์ไมอามี่ชนะสองหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยคุณเอางั้นเลยเหรอ
อารมณ์ล้วน
เออเหมือนผมคุณนะผมให้ ปารีส ชนะไม่ขาดสามหนึ่ง ขาดปะวะไม่ขาดสามหนึ่ง
ๆสามหนึ่งสามหนึ่งก็ขาดอยู่นะ
เออแบบนิ่มๆกินนิ่ม
เออ อืม
เออ
วันวันก่อนวันนี้เห็นแล้ว
คือปัญหาของ
เพจเพจเพจพวกบาซ่าเพจเบสซี่อะไรเนี่ยเขาแบบว่าฝากความแบบว่าตัวแทนตัวแทนหมู่บ้านอ่ะอินเตอร์มิลานเอ้ยไม่ใช่อินเตอร์ไมอามี่อ่ะเพราะว่า
<laughs>
ใครเอาปารีสใครเอาปารีสตกทัวร์นาเมนต์นี้ได้โคตรพระเอกอะผมบอกเลย
เออเดี๋ยว เจอมาดริด
ใช่ใช่มันมันอยู่สายเดียวกันสายเดียวกัน
สักรอบหนึ่งอ่ะ สายเดียวกันเออ
เออใช่ใช่นะครับเอ่อไปที่คู่ถัดมานะครับเอ่อ คืนวันอาทิตย์นะครับ เช้าวันจันทร์นะครับฟลาเมงโกจะเตะกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับโอ้ก็คิดว่าสูสีเหมือนกันแต่คิดว่าน่าจะเป็นทางบาเยิร์นที่ที่ ที่น่าจะเป๊ะกว่าอยู่นะในเรื่องของเกมรุกของบาเยิร์นน่าจะมี dynamic มากกว่านะครับผมมองไปที่บาเยิร์นสักแบบ สามสอง อะไรแบบเนี้ย
ผมเออผมมองคล้ายๆโอมานะว่าชนะไม่ขาดสองหนึ่งสามสอง บาเยิร์นชนะไม่ขาด
อืม
มันแพ้มันแพ้เรื่องอุณหภูมิอ่ะการชินกับอุณหภูมิอย่างเดียวที่เหลือเรื่องระบบฟุตบอลเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
บาเยิร์นเนาะ
ก็
อืม อืม
เออ ก็ให้บาเยิร์นแต่ไม่ขาด
นะครับ ครับอืมนะเอาไปเอามาคิดเหมือนกันอีกแล้วโอเคไปเอ่อ
<laughs>
คืนคืนวันจันทร์ต่อเอ่อเช้าวันอังคารนะครับอินเตอร์มิลานเจอฟูมิเนนเซ่ นะครับอินเตอร์มิลานในในทัวร์นาเมนต์นี้ so far เนี่ยไม่ได้ ไม่ได้น่าประทับใจขนาดนั้นนะ
อืมอืม
แต่ละ ชัยชนะกว่าจะได้มานี่แบบหืดจับนะ เหนื่อยทั้งนั้นเลยนะครับเพราะงั้นเนี่ย
อืม
เป็นทีมที่ไม่ไม่แน่ไม่นอนอ่ะไม่ไม่ ไม่แน่ไม่นอนผีเข้าผีออกว่าจะโชว์ฟอร์มได้แค่ไหนเพราะฉะนั้นผมคิดว่า
อืม
ถ้าถ้าคู่แข่งอันตรายกว่าฟูมิเนนเซ่เนี่ยเผลอๆนะ
อืม
เผลอๆรอดยากด้วยนะแต่ว่าเอายังไงดีอ่ะเอาเสมอต่อเวลายิงจุดโทษ
แล้วใครเข้า
ก็เรื่องของมันจุดโทษแล้วคือเรื่องของมัน
<laughs> ผมให้เก้าสิบนาทีจบเก้าสิบนาทีเลย ฟูมิเนนเซ่ชนะ
เออ
<laughs> ผมให้เก้าสิบนาทีเลยไม่ต้องต่อเวลาใดๆทั้งสิ้นเลย
เออ
ไม่ความอินเตอร์อินเตอร์มาเปิดเกมบุกใส่แล้วแบบว่าเกมรับของฟูมิเนเซ่อูเทียโกซินวานะมีแองเดเฮเลล่านะเว้ย
โอเคโอเค อืม
เออผมให้ฟูมิเนเซ่ชนะ
อืม โอเค นะครับเอ่อไปต่อที่
ฉีกฉีก
แมนเชสเตอร์ซิตี้กับอัลฮิลาลครับวันนี้สูสีของจริง แต่ว่าซิตี้เนี่ยดีวันดีคืนนะช่วงนี้แต่คิดว่าอัลฮิลาลเนี่ยไม่ไม่ยอมหรอก นะครับคงจะ คงจะสู้สุดใจขาดดิ้นเหมือนกันคู่นี้เผลอๆมีโอกาสไปถึงต่อเวลาแต่จุดโทษได้เหมือนกัน
อืม
นะครับแต่ว่าน่าจะเป็นคู่ที่ยิงกันสนุกวันนี้ผมมองไปที่ซิตี้สักประมาณแบบ สามสอง เผลอๆ สี่สาม สี่สอง อะไรเงี้ย
อืมอ่า ผมให้ซิตี้กินนิ่ม สองศูนย์สามหนึ่งห่างสองประตูอะเก็บกินนิ่มแบบว่า
อือฮะ โอเค
เพราะดูจากเกมแรกที่อาฮิลาเจอมาดริดมันก็ไม่ได้ ขนาดนั้นเออเปิดเกมลุกได้บ้างแต่ ผมเป๊ปมันบ้าสมบูรณ์แบบอ่ะเออผมให้เอาให้ซิตี้ กินนิ่ม
อืมนะครับ
อืม
ไปต่อที่เอ่อ คู่ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์กับมอนเตเร่นะครับนี่ก็นี่ก็สูสี นะครับเออเอายังไงดีล่ะอืม เอาเป็นมอนเตเร่สองหนึ่งแล้วกันปะ
เชี่ยคุณแม่งมองเหมือนผมเฉยเลยคู่นี้
ไม่มองอย่างเซียน
คือ ไอ้เหี้ยผมมองแบบลามอสผมว่าแล้วต้องมงสักลูกหนึ่งอะไรเงี้ยน้องโจ๊กผมก็ชอบนะ
เออ
น้องโจ๊กผมก็ชอบเออ
เออ
แต่ ผมเสียดาย มองเขา เซคิลรามอสผมอยากให้รามอสไปต่อคือแบบด้วยรักเลยนะแต่ใจลึกๆก็รู้สึกว่าแบบดอร์ทมุนด์น่าจะชนะ แต่ใจอยากให้รามอสไปต่ออยากให้สักวันหนึ่งรามอสมาเจอกับเรอัลมาดริดอ่ะ
อืม
ในต่อไปอ่ะ
อืม
เออ อยากเจอแบบนั้นอยากเห็นภาพเมสซี่เจอทีมเก่าใช่ไหมภาพเมสซี่เจอทีมเก่าแล้วอยากเห็นรามอสเจอทีมเก่าเหมือนกัน นะครับ
อืม
ให้มอนเตเล่ชนะสองหนึ่งเหมือนกัน
โอเค เอ่อแล้วก็คู่สุดท้ายครับแน่นอนครับมาดริดกับเจอกับยูเวนตุสนะครับยูเวนตุสนัดที่เอ่อเตะกับแมนซิตี้เนี่ยเอ่อใครดูพี่ฟานด่ายูเว่มาแล้วก็น่าจะ เอ่อเข้าใจนะครับคือแต่ว่าตั้งใจพักทีมเพื่อที่จะรอเจอมาดริดพอสมควรนะอันนี้คือแก้ตัวให้ยูเว่แล้วนะไม่รู้ว่ามันจะพักทำไมนักหนาเหมือนกันนะเอ่อ
ใช่ใช่ <laughs>
เอ่อยูเว่เนี่ยถ้าไม่นับนัดที่เจอกับซิตี้แพ้มา
เออ
พังทลายเนี่ยก็ไม่ใช่ทีมที่เล่นได้ขี้เหร่นะครับก็มีทรงอยู่เลยแล้วก็มีอาวุธนะครับแล้วก็ถามว่ามาดริดฟอร์มดีไหมใช่มาดริดฟอร์มดีแต่ว่ามาดริดก็ยังอยู่ใน
อืม อืม
early stage ของการ พัฒนาทีมอยู่เพราะงั้นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ง่ายสำหรับมาดริดนะอาจจะไม่ได้ง่ายสำหรับมาดริดนะผมอาจจะมองไปให้แบบยูเว่
อืม
ได้อยู่นะครับยูเว่เกมกองรับเกมเกมรับเนี่ยถ้าหากว่าเล่นเอาจริงเอาจังเนี่ยก็ไม่ได้จะกินง่ายๆขนาดนั้นนะครับ
อืม
เอาแต่ว่าแต่ว่าผมคิดว่ามาดริดน่าจะผ่านไปได้มองไปที่มาดริดสัก สามสองอะไรเงี้ย
ผม ผมยังไงกรีดเลือดมาเลือดผมไม่ใช่สีแดงดิมันเป็นสีขาวก็ต้องให้ ราชันชุดขาวอยู่แล้ว
อืม
ผมให้สามหนึ่ง ให้ผลอาจจะสี่หนึ่งด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ยูเว่ยังไม่เสถียรขนาดนั้น ถึงมาดริดก็เองก็ยังไม่เสถียรนะอืม
อืม อืม
ผมให้
นะครับ
สามหนึ่งสี่หนึ่งประมาณนั้นอืม
โอเคนี่เราพูดเสร็จอีกประมาณสองชั่วโมงเนี่ยพาเมลัสเตะแล้วรู้เรื่องแล้วว่าเซียนเนี่ยจะอนาคตจะเป็นยังไง
ผมเลือกความไวรัสด้วยนะคุณเลือกอะไรนะ
เออ เออโบตาโฟโก
เออโบตาโฟโก้ความไวรัสเนี่ย
นะครับก็เดี๋ยววันนี้ประมาณนี้ก่อนครับทุกคนก็มาพูดถึงมาดริดกันนิดหน่อยแล้วก็เดาเกมรอบสิบหกทีมกันนิดหน่อยนะครับมีอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับคิดว่ามาดริดเกมหน้าจะเป็นยังไงยูเว่เกมหน้าจะสู้มาดริดได้บ้างไหมหรือจะผลเกมคู่อื่นจะออกมาเป็นยังไงคอมเมนต์บอกพวกเราได้นะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีคือ ก่อนเกมระหว่างมาดริดกับยูเวนตุสนะครับคิดว่านะน่าจะใช่ แล้วก็
อืม
เราอยากจะทำไลฟ์หลังเกมมาดริดกับยูเวนตุสนะครับแต่ว่ามันจะเสร็จประมาณตีสี่บอลมันเตะเสร็จอ่ะคือพวกเราอ่ะน่าจะทำได้แต่ว่า
ถ้าถ้าไม่ต่อเวลาพิเศษ เออ
เออถ้าไม่ต่อเวลาพิเศษนะถ้าต่อเวลาพิเศษคือยาวเลยนะคราวนี้อยากจะถามทุกคนในช่องเราโดยเฉพาะแฟนมาดริดนะครับว่า
เออ
จะรอดูบอลสดกันใช่ไหมแล้วก็ถ้าบอลจบประมาณตีสี่เนี่ยจะรีบนอนไหม <laughs> เพราะว่าถ้าเราไลฟ์เนี่ยเราก็อยากได้เพื่อนๆสมาชิกมานั่งคุยกัน ด้วยนะครับยังไงคอมเมนต์บอกเราด้วยนะว่าเราควรไลฟ์หรือว่าไม่ควรไลฟ์หรือว่าควรไลฟ์แต่ไม่ต้องคืนนั้นแต่ว่าไปทำเช้าวันพุธอ่ะยังไงก็บอกกันได้นะครับวันนี้ประมาณนี้ก่อนครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเจอกันนัดมาดริดกับยูเว่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ